นำเป็นล็อกเกอร์ของเล่นนะคะ มาดูล็อกเกอร์แรกเลยจะอยู่ด้านบน ก็จะเป็น แบบ พวกหน้ากาก อะไร หน้ากากแว่น ก็จะเป็นนี้ นะคะ จะเป็นล็อกเกอร์แรก ล็อกเกอร์แรกก็คือ เครื่องประดับนั่นแหละ ก็จะเป็นเครื่องประดับ แล้วก็จะมีล็อกเกอร์แรกก็จะมีอันนี้ด้วยค่ะ เป็นพวงกุญแจนะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ก็เป็นพวงกุญแจ ส่วนล็อกเกอร์ที่สอง ก็ อุปกรณ์ของบาร์บี้โพนี่แล้วก็ LPS นะคะ ที่จริงปราสาทโพนี่มันตั้งอยู่ตรงนี้แต่ว่า อยู่ย้ายห้องแล้ว ล็อกเกอร์ที่3นะคะ ก็จะเป็นล็อกเกอร์บาร์บี้ เนี่ยค่ะ จะเป็น บาร์บี้ เป็นบาร์บี้นะ เนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เห็นไหมคะ เป็นบาร์บี้ แล้วก็ที่4นะคะ ก็จะเป็นMy Little Pony นะคะ ผสมกับ Little Pet Shop ภาพ มุมเนี้ยกับมุมเนี้ยมันจะมองเป็นดำๆ เพราะว่า ไอเนี่ยมันมีเมจิกมาเขียนเว้ย อันนี้ไม่เกี่ยว กระเป๋าเมคอัพ อันนั้นเป็นกระเป๋าเมคอัพ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แป้งโด แต่ไม่ทั้งหมด เพราะว่ามันยังมีถังแป้งโด ก็จะมีตรงนี้ค่ะ ล็อกเกอร์นี้เลย อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์ที่ อันนี้ล็อกเกอร์ที่6ข้างบนไม่เกี่ยวนะคะ เนี่ย อันนี้เราซื้อมาตั้งนานแล้ว ก็จะเป็นแป้งโด ก็มีดินญี่ปุ่นแล้วก็ดินเกาหลี นี่ อันนี้ นี่เห็นไหมที่เราบอกว่าถังแป้งโดก็คือ มันจะมีอุปกรณ์อยู่ข้างบนด้วย มันเปิดเนี่ย นี่คืออุปกรณ์นะ อันนี้ก็เป็นแป้งโด เราแบ่งให้เพื่อนไปเยอะแหละแป้งโร เพราะว่าเรามีเยอะเกินแล้ว ไม่ถือว่าเยอะหรอก แล้วก็ที่6ก็จะมีอันนี้ด้วยนะ เป็นถังสวีทเดโคอะ ยังสะสมอยู่นะ โอเค ใต้เตียงเรารกมาก อันนี้ก็คือของที่อยู่ใต้เตียง มีดินอยู่ด้วย อันนี้คือดินที่แข็งแล้วอะ มันแข็งแล้วนะ จะได้ยินเสียง อันนี้คือแป้งโรเก่าๆที่เราใช้ปั้น นี่มันแข็งนะจริงอะลมมันเข้า เราปิดฝาไม่สนิท นี่ค่ะ ค่ะ ก็มาดูล็อกต่อไปเป็นล็อกบนเตียง บนเตียงเราชอบเป็น อุ๊ย อะไรหลงเหลือ ล็อกบนเตียงนะคะ ก็คือล็อกที่7ล็อกที่7จะปนกัน ล็อกที่7ก็คือจะเป็นตุ๊กตาหมีหมาแมวนะคะ ตรงนี้จะเป็นตุ๊กตาหมี ส่วนหมากับแมวก็จะปนกันเลย ล็อกที่7ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ